อ่าคุณชายพุทธิพัฒน์นะครับ จากละครเรื่อง พุทธิพัฒน์ครับ
โอเค สวัสดีค่ะ มารตีค่ะ ผ่านไปสิบปี ก็แบบ
สิบปีเร็วมากเลยนะ
ได้กลับมาใส่ชุดเดิม ชุดนี้ค่ะ ก็
คือตอนแรกก็ตกใจมากที่พี่เนยแบบว่ามาอยู่ในซีนด้วย เพราะว่าพี่เนยไม่ได้ละครนานแล้วต้องแบบเกริ่นๆว่า
ไม่ได้เล่นละครมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ แล้วก็
นานมาก
มันตื่นเต้นมากวันนี้ค่ะ มันตื่นเต้นทั้งแบบเราไม่ได้เล่นละครนานแล้วเราตื่นตื่นเต้นในการที่เราจะได้กลับมาเป็นมารตีอีกครั้งในเวอร์ชันสิบปีอะค่ะ ก็แบบ
เออ
สุดๆนะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยนะ
จริงเหรอ แต่สิ่งที่น่าอายที่สุดก็คือว่าผมก็ยังคงจำบทไม่ได้เหมือนตอนพุทธิพัฒน์ครั้งแรก
ตื่นเต้นอะ ใช่ มันเหมือนเดิมมากสิบปีที่แล้ว
ทั้งทั้งทั้งที่ผมถ่ายละครทุกวันเลยนะ แล้วก็เรื่องอื่นก็ไม่ได้เป็นนะ แต่ว่าพออันเนี้ย พอมีพี่เนยใช่ไหม พอเจอ
บรรยากาศเก่า
พี่แหม่ม
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋วครบเลย
พี่แอ๊ทุกคนแบบมาทุกคนแบบมันเหมือนกับ full team อะแล้วเหมือนมีมีพลังอะไรแบบบางอย่างที่ทำให้เราที่เราให้เราแบบแย่
ใช่ มัน flashback อะโอ้ยแย่แต่มันดีสิ
ตื่นเต้นมากครับ
แล้วกลายเป็นเล่นเหมือนเดิมเหมือนเหมือนสิบปีที่แล้ว แล้วก็
<laughs> มันเป็นการ continue
มาลาตีกำลังมาละ feel ก็ ขาดตลอดเหมือนตอนนั้นเลยอะรู้สึกคอนหน้าเนาะ
ช็อต ช็อต feel ช็อต feel
เออชัดเจนเหมือนเดิมเลยอะ
คือรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนเดิม
แล้วก็วันนี้ก็คือทำให้เห็นเหมือนเดิมพี่เนยจะได้จำได้ไงว่าเราเคยเล่นไว้แบบนี้
ใช่มัน
อืม
continue ไงพี่เนยจะได้คิดถึงผมเหมือนเดิมอ่าคือเรื่องแรกของผมนะครับคือคุณชายพุทธิพัฒน์ในซีรีส์ท็อปอินเทพก็คือสิบปีผ่านไปจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือดวงใจเทวพรหม ในเรื่องขวัญฤทัยครับ ก็ มันเป็นการเคลียร์ใจแบบหลาย ๆ อย่างของของตัวของพุทธิพัฒน์ด้วย แล้วก็มาลาตีด้วยก็คือสิบปีผ่านไปยังเคลียร์กันได้ แต่แต่ตอนนี้สิบปีผ่านไปแล้ว เหมือนจะยังเคลียร์กับพี่เนยไม่ได้ ใช่ก็ตอนแรกเราก็
ยังไม่ได้
spoil ไว้ว่าเราก็
ตอนแรกนึกว่าจะโล่งละ
ใช่แล้วแบบ
เฮ้ยเหมือนเดิมเลยพอพี่จำไม่ได้ว่าเคยเล่นยังไงไว้
ใช่ผมกลัวพี่เนยแบบจำภาพผมไม่ได้ไง
ภูมิใจมากดีใจนะ
อืม ดีใจผมก็ต้องผมต้องทำอย่างนี้แหละไม่งั้น
ค่ะ
เดี๋ยวมันไม่ช็อต feel ไง
เหมือนมาลาตีได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ค่ะ มีหลาย ๆ อย่างที่ต้องเคลียร์จะดูว่าแบบสุดท้ายแล้วว่าจุดจบตั้งแต่นางเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอะสุดท้ายแล้วนางจะเป็นยังไงก็ติดตามดวงใจเทวพรหมด้วยนะคะ เรื่องขวัญฤทัยค่ะ